นี่คือกล่องสุ่ม beyblade ที่มีราคา หนึ่งหมื่น บาท และไม่ใช่แค่นั้น พี่หลงยังซื้อกล่องสุ่มที่มีราคาหลักสิบสำหรับสุ่ม beyblade อีกด้วย ส่วนนี่ก็กล่องสุ่มราคาหลักร้อย และนี่คือราคาหลักพัน และกล่องสุ่มทั้งหมดนี้ที่ทุกคนเห็นมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เผลอๆอาจจะถึง สองหมื่น ก็เป็นได้ เจ้ากล่องสุ่มราคาหลักหมื่นนี้ ทุกคนจะได้เห็นกันในคลิปคลิปนี้แน่นอน เราจะมาเริ่มกันที่ เจ้าของราคา หลักสิบบาท มีอะไรนะ ไปดูกัน และนี่คือกล่องราคาหลักสิบที่โคตรกระจิ๊ดเดียวเลยอะมาแกะกัน เดี๋ยวทำไมมีถุงเซเว่นน่ะ กูโดนหลอกหรือเปล่าเนี่ย beyblade อยู่ไหนโอ้แล้วจะคุ้มไหมนี่โอ้แล้วจะคุ้มไหมเนี่ยคุณในถุงเซเว่นมี ที่ชุด นี่แหละสิ่งสำคัญ เดี๋ยวนะ หลักสิบมีที่ชูดของแท้หรือเปล่าเนี่ย เริ่มจากสีเหลือง เป็นที่ชูดสีเหลืองนะทุกคน ต้องดู made in ถ้า made in เวียดนาม ใช่ made in เวียดนาม made in เวียดนาม โอ้โหของแท้เป็นของแท้นะทุกคน พร้อมละ โอ้ flow ดีมาก เดี๋ยวดูดูดูฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง โอ้ flow ดีโคตร flow แบบเสียงเพราะมาก โอ้ feel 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 เลยอ่ะ อุ๊ยมีเศษอะไรติดมาด้วยเนี่ยอย่าบอกนะว่ามือสองอ่ะ จะเห็นได้เลยว่ามันเขียนว่า made in เวียดนาม แต่ห่อมาด้วยอะไร ถุงเซเว่นโหโคตรตลกอ่ะ สายมาอย่างดีเลย ดูดิ เป็นสายยาวด้วยนะ นี่ โอเค จบ ไปดูกล่องหลักร้อยกัน และต่อไปนี้คือกล่องสุ่มราคา หลักร้อย มาดูกันว่าจะได้อะไรแต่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 แล้วถ้าใครดูมาถึงจุดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพี่หลงเป็นค่าผ่านทาง โดยกดได้ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียว แต่กดเพื่อที่จะได้ติดตามดูว่าคลิปต่อๆไปเราจะเป็นคลิปอะไร มันจะได้แจ้งเตือนนะทุกคน และอีกอย่างเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่กดติดตามเอ้ยฮะมันนกกระเรียงว้าวจ้า จ้า เรียบร้อยอู้หู หลักร้อย หลักร้อยของเรา กล่องช่างมัน ฮ่าฮ่า และนี่คือกล่องหลักร้อย beyblade แถมอีกไหมเนี่ย ทาการะโทมิ ของแท้แน่นอน โอ้โห ซี เอ็กซ์ ศูนย์สาม ว้าว เพอร์ซิโอดาร์กนะทุกคน มีการแปะการสั่งซื้อด้วยนะ ไปซื้อมาจากโรบินสัน จริงต้องบอกเลยว่าของแท้ เออการันตีฮึบว้าค่อยๆชึบ ค่อยๆ โบ๊ะเขาให้อ้าวกล่องขาด ทุกคนกล่องขาดแล้วเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย แน่น อึ๊บอือหือแน่น อือหือ ของดีมันจะแน่น อืม ออกแหละ และนี่คือของที่เรากำลังจะได้ดูกัน โอ้โห โปชูรไม่มีโค้ดอะตั้งไว้ เก็บไว้อึ๊บ นี่ ของมันอยู่นี่ ของดีมันอยู่ตรงนี้ บอกเลยว่าดีมาก สวยมาก โห ทุกคน เอาละเพอร์ซิอุสนะ เรามาดูจาก bit ก่อนดีกว่า bit เป็น bit อะไรอะ bit ที่ได้เป็น bit W นะทุกคน นี่ ratchet เป็นหกแปดศูนย์ ส่วนเบสนี่ไงเบสมัน ฝ่ายสมดุลแน่เลยเนี่ย สีเขียวเนี่ยใช่ป่ะเนี่ย น่าจะใช่นะ สมดุลแหละหลงว่ามันน่าจะเป็นฝ่ายสมดุล แต่ถ้าน้องๆหนูๆคนไหนรู้ว่าเป็นฝ่ายอะไรคอมเมนต์บอกได้เลย มาฉีกกัน อ๋อ มันจะเป็นถุงฉีกอย่างนี้เหรอ ฉีกง่ายดีนะเนี่ยเอ้ย แต่ก็ยังเหนียวอ่ะ นี่ บิดเบล ratchet หกแปดศูนย์ นี่หกแปดศูนย์ทุกคน ratchet เบสอยู่นี่ เบสของแท้เฮ้ย เรายังไม่ได้เช็คความแท้ความเทียมเลยนี่หว่า มาดูกันว่าแท้เทียม โอ้โห หนักอยู่นี่หว่า ดูดิ ยังหนาเลยน่าจะหนักอยู่นะ อ่ะ แท้เทียม มาดูในนี้ ในนี้พี่หลงดูแล้ว ไม่มีน็อตข้างในแบบไขได้ของแท้ อันนี้ต้องมีคำว่าโทมี่ มีไหม โทมี่มี เวียดนาม yes ของแท้ นี่น็อตด้วย น็อตเป็นเกลียวแบบ Y อ่า ของแท้ เวลาที่สำคัญประกอบ ฟังเสียง โอ้โคตรสวย ทุกคนดูสวยมากนะ ดูดิ ยังสวยอะและนี่ก็คือกล่องสุ่มราคาหลักร้อยอู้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 สวยสวย เอาเรื่องแล้วทุกคน ใครมีแล้วคอมเมนต์บอกหน่อย เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ได้เปิดกล่องหลักสิบและหลักร้อยไปแล้ว และเรากำลังจะเข้าสู่กล่องหลักพันและหลักหมื่น บอกได้เลยว่ากล่องทั้งสองกล่องนี้คาดไม่ถึงแน่นอน มันต้องมีบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆ คลิปคลิปนี้เป็นคลิปเปิดกล่องสุ่มที่เราได้สั่งทำขึ้นมา โดยการว่าจ้างให้เขาทำกล่องสุ่มให้ ระหว่างหลักสิบหลักร้อยหลักพันและหลักหมื่น ดูซิว่ามันจะคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปไหม คำว่าของแพงเนี่ยมันจะคุ้มจริงๆหรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายนี้แล้วเราจะโดนหลอกแล้วฟันเงินไปฟรีๆ มาดูกันต่อได้เลย ต่อไปเรามาเริ่มกันที่กล่องหลักพันได้เลย โอ๊ย โอ้โหโคตรหนัก เออ โอ้ยหนักจริง อ่ะ หนัก โอ้โหเอาเรื่องนะทุกคนกล่องหลักพันเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะมีของดีๆเยอะแน่เลยพร้อมกันหรือยังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยจ้ะมาเปิดกันเลยเออโหยังหนักเอาละกล่องหลักหมื่นนี้จะเป็นอะไรทุกคนเอาใจช่วยกันได้นะเอ๊ะหรือจะให้ทุกคนทายดีนะ ลองทายคอมเมนต์มาเล่นๆก็ได้นะทุกคนว่ากล่องหลักหมื่นนี้จะเป็น beyblade ตัวอะไรหรือจะเป็นชิ้นส่วนหรือจะเป็นอุปกรณ์อะไรของ beyblade เอาละโอ๊ย กล่องกระดาษบาท โอ้ยทุกคนกล่องกระดาษบาท คือความซุ่มซ่ามอะอยู่คู่กับพี่หงอยู่แล้วแหละเพราะว่าขนาดแม่พี่หลงยังพูดเป็นภาษาใต้ด่าพี่หลงเลยว่าหลาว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 ในที่นี้แปลว่าซุ่มซ่ามนะทุกคนภาษาใต้แหละโดนประจำตอนเด็กอะสะดุดขาตัวเองล้มจนฟันหักก็มีมาแล้วนะเรื่องความซุ่มซ่ามนี้บอกเลยว่าต้องให้พี่หลงคนเดียวเลย ซุ่มซ่ามของแท้ <laughs> และนี่แหละคือของของเรา <laughs> เอ้ย ไม่มีของ <laughs> ล้อเล่นอยู่ดิ วิ ห้ามแย่งนะห้ามแย่งนะไม่ให้นะเฮ้ยจ้า เล่อะดือไม่ทัน อีกรอบอีกรอบอาจารย์ มันคือโคโบดากูหมุนซ้าย Yes ในที่สุดก็ได้โคโบดากูหมุนซ้ายอีกทีนะคน ทุกคนเคยคอมเมนต์บอกพี่หลงไว้ว่าพี่หลงครับโคโบดากูสิโคโบดากูดิโคโบดากูดิโคโบดากู มาแล้วโคโบดากูหมุนซ้ายโว้ย ทุกคน ดีใจอ่ะเช็ดกับเช็ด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 ขี้เหงื่อไปโดน โอ้ ดีใจหัวใจเต้นค่อยๆหายใจ โอเค โคโบดากูหมุนซ้ายจ้า แกะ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 อุ้ยอุ้ยมาดูหลังกล่องก่อนดีกว่ามาดูหลังกล่องพลิกหลังกล่องให้ทุกคนดูนะหลังกล่องของโคโบดากูน่ะเขาบอกว่า นี่เลยมันเป็นหมุนซ้ายเห็นไหม L หมุนซ้ายนี่ ratchet สองหกศูนย์ส่วนบิดนี่เป็นบิด C นะทุกคนแน่นอนอยู่แล้วคำว่าโคโบดากูสายโจมตี attack สีฟ้าเน้นๆอย่างนี้ attack มันจะมีความคล้ายคลึงกับ Impact Break อยู่นะทุกคนที่มันจะมีแบบพลาสติกสีแดงอยู่หน่อยๆแต่อันเนี้ยมันจะหมุนซ้ายส่วน Impact Break จะหมุนขวานะ <laughs> ตื่นเต้นว่ะ <laughs> โอเคมาแกะกันเฮ้ยโอ้ยโอ้ยบายได้เดี๋ยวกล่องมันชำรุดตัวหมุนซ้ายตัวแรกอะนะจริงๆมันมีแค่ตัวเดียวไหมที่หมุนซ้ายน้องๆทุกคนถ้ารู้นะคะว่าหมุนซ้ายเนี่ยมันมีกี่ตัวก็คอมเมนต์บอกพี่หลงหน่อยนะที่พี่หลงรู้ๆก็น่าจะมีแค่เจ้าตัวโคบอลป่ะพร้อมยังพร้อมยังทุกคน พร้อมดูแสงยานุภาพของมันหรือยังเอาละเอาละฮึบ ฮึบถ้าพี่หลงจะขายจะเขยขึ้นว้าวทำไมมันมีอย่างเงี้ยดูดิมีคราบฝุ่นด้วยอะจะบอกว่ามือสองเปล่าเนี่ยเริ่มกลัวแล้วนะนี่ ตัวชุดหมุนซ้าย นี่หมุนซ้ายแล้วทุกคน ส่วน <laughs> ตัวชูดซ้ายนี่แกะกันมาเลย ไม่มีอะไรแล้วหรอ โอ้โห มีแค่นี้เองหลักพัน นี่ ตัวชูดซ้าย เออมันหมุนไปทางซ้ายจริงด้วยขอดู ขอฟังเสียงหน่อยนะ โอ้ เฮ้ย เป็น flow ดี อ่า flow แบบ flow flow แค่ดูดิ ฟังเสียงดิ เอออันเนี้ย อืม อุ้ยดึงแรงไป อืม เสียงโคตรดีเลย มา เรามาดูกันที่ตัวเบดบิดและเชดกันดีกว่า นี่คือของที่เราจะได้ อู้ตัวเบดนะทุกคน เดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน นี่หืมตัวเบดมากับสีน้ำเงินแดง ตัดกันโคตรจะหล่อดูดิทุกคนหล่อมาก หล่อฝุดๆ ดูดิ โอ้โห ตัวบุ๋มๆนะ ที่จะไม่สามารถไขได้ เนี่ยของแท้ ต่อไป ratchet สอง หกศูนย์วิอ่า ต่อไปเป็น bit นะทุกคน bit จะเป็น bit C ตัวนี้จะเป็น bit C นะทุกคน แล้วสิ่งสำคัญคือนี่ฟังเสียงการใส่ พร้อมยัง โคตรเพราะ เสียงโคตรแน่น เสียงโคตรแน่นเพราะมันมีสองกึกนะทุกคน มันมีสองกึกเสียงมันเลยโคตรแน่นมากดูดิ โคโบดากูหมุนซ้าย มากับที่ชูดหมุนซ้ายของเขาโคตรเท่เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออมันต้องอย่างนี้หมุนซ้ายเออดีมาอย่างนี้ ดูทุกคนดูมาอย่างนี้นะโคตรเท่พูดเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายตัวนี้แหละโคบอลดากูนดูดวิญญาณวิสาดหลอดนี่คือโดนดูดวิญญาณกับโคบอลดากูนนะทุกคน แต่เอาจริงหลักพันก็คุ้มเหมือนกันนะเนี่ยได้โคบอลดากูมาเลยอ่ะโอ้โหแต่เอ๊ะเดี๋ยวกล่องนี้หลักพันนะ พี่หลงแอบเห็นราคา แปดร้อยเก้าสิบบาท คนหลอกดาว ใครทำกล่องนี้เนี่ย เอาเป็นว่าช่างมันและนี่คือช่วงเวลาสำคัญเราจะดูกล่องหลักหมื่นกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อดูกล่องหลักหมื่นกันล่ะ กล่องหลักพันไม่ถึงพันไม่เป็นไร แต่กล่องสำคัญนี่กล่องหลักหมื่นนี้บอกเลยว่าคลายแม็กของเราแน่นอน ไม่มีผิดหวังแน่นอนก็กล่องหลักหมื่นตัวนี้ และนี่คือกล่องหลักหมื่น กดไลค์มันถ้าอยากดูต่อ โห ใหญ่จริง ใหญ่จริง ตัวพี่หงเล็กไปเลยอะ มาแกะกัน เราจะต้องค่อยๆแกะอยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นกล่องแบบหลักหมื่นเลยอะ เป็นหมื่นเลยครับพี่ เป็นหมื่นเลยเหรอพี่ใช่เป็นหมื่นเลยครับ เราจะต้องแกะอย่างพิถีพิถันนะทุกคน เพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราต้องการ เออมา โอ้อันแรกอันแรกอันแรกก็คือฮาแล้วทุกคนอันแรกเป็นสนามนะที่เห็นตอนนี้คืออันแรกเป็นสนามนะสนามแข่งโอ้โหทุกคนสนามแข่ง ไม่ต่ำจากเก้าร้อยสนามแข่งอันนี้ สุดมากทำไมมองเม้งยังเนี่ยมันดูเลอะเทอะนะเนี่ยเอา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 ไหนไว้ไหนก่อนเอาไว้นี่เอ้สนามแข่ง ได้ไปแล้วสนามแข่งนะต่อไปหน้ากากสควิดเกมเอามาทำไมเนี่ยเฮ้ย ต่อไปคือหน้ากากสควิดเกมทุกคนที่ไม่รู้ว่าเอามาทำไมนะดูดิ เพื่ออะไรเนี่ยเอาใส่ผิดเหรอเออเพื่ออะไรเนี่ยปึ๊บปึ๊บต่อไปจะคุ้มจริงไหมเนี่ยลงไปเอาแบบ กล่องในกล่อง กล่องนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย แม่เหล็กแป๊บแป๊บทุกคนแป๊บแป๊บ มีเชือก เชือกสำหรับต่อแม่เหล็กพี่หลงมีแล้วนี่ โอ้คนจัดกล่องไม่ดีเลยอ่ะอันต่อไปอ่ะเฮ้ย อันต่อไปกล่องคุ้นมาก กล่องคุ้นมาก ทำไมเขามีสติกเกอร์โลโก้ช่องพี่หลงวะสงสัยคนจัดเป็นแฟนคลับพี่หลงแน่เลยคุ้นๆเลยหุ้ยแต่ beyblade เยอะมากนะทุกคน beyblade เยอะมาก beyblade เยอะมากเดี๋ยวคนดูทุกคนดูโอ้โห ทุกคนดู beyblade เยอะมาก มีอะไรบ้างอะฟอกดำศูนย์สามสามศูนย์สองเนี่ยอ่ะฟอกอีกฟอกศูนย์หนึ่งโอ้โหกำไรละฟอกทองเดี๋ยวนะเฮ้ยหลักหมื่นคุ้มมากเดี๋ยวพี่หลงจะใช้เครื่องคิดเลขในการคิดนะว่าคุ้มไหมเฮ้ยเบดเยอะมากจริงทุกคนดูดิ เนี่ย เบดหมดเลยเบดบิดลัชเชตที่ชุดครบมากแต่แค่รู้สึกเสียดายอย่างเดียวคือทั้งหมดเนี้ยที่พี่หลงดูอะพี่หลงมีหมดแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาไปขายเอาเงินมาก็ได้เดี๋ยวพี่หลงจะคำนวณให้ทุกคนดูนะว่ายังไงมาเริ่มจากตัวแรกนี่เลยฟ็อกตัวนี้เป็นตัว limited นะทุกคนจะอยู่ที่ตีหลวมๆนะพี่ว่า หนึ่งพัน เอาหลวมๆเลยนะจริงๆมันพันสองพันกว่าแหละเออแบบเนี้ยหนึ่งพันอ่ะพี่ตีไว้ หนึ่งพัน ต่อไปฟ็อกทองพี่ตีเป็นกล่องสุ่มแล้วกันห้าร้อยห้าสิบต่อไปก็จะเป็นฟ็อกดำฟ็อกดำตัวนี้ก็ตีเป็นกล่องสุ่มห้าร้อยห้าสิบ สองพันหนึ่งร้อยแล้วนะต่อไปเป็นนี่เจ้า Lion Quest Lion Quest นี้พี่ตีไว้ที่สี่ร้อยเก้าสิบตามแบบที่พี่เคยซื้อนะเพราะมันเหมือนกับของที่พี่มีอยู่แล้วอะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามันมีเดี๋ยวพี่เอาไปขายดีกว่า <laughs> ขายราคาก็คุ้มแล้วขายราคาถูกๆเนี่ยเออต่อไปก็เป็นซามูไรเซเบอร์ไซเบอร์เซไซไซเบอร์เออสักอย่างนั่นแหละซามูไรไซเบอร์ไซหรือเซซามูไรเซเบอร์ซามูไรไซเบอร์ซามูไรไซเบอร์เออโอเคซามูไร ตัวตัวซามูไรเดี๋ยวหนึ่งพันกว่าบาทได้แล้วทุกคนก็คือ หนึ่งพันนะตีไว้ หนึ่งพัน เราจะตีหลวมๆไปเนาะ หนึ่งพัน ต่อไปจะเป็นดานซอสนะดานซอสเจ็ดร้อยสิบบาทอ่าตามที่พี่เคยซื้อเนาะตัวนี้มีลูกรักตัวนี้ลูกรักบ้างดานบัสเตอร์นะดานบัสเตอร์ตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบหรือ หนึ่งพัน ไม่แน่ใจพี่ตีไว้ หนึ่งพัน แล้วต่อไปก็เป็นนี่วิสาหลอดวิสาหลอดน่าจะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบตีไว้ห้าร้อยเก้าสิบแล้วกันต่อไปก็จะเป็น นี่ Phoenix Wing ตัวนี้พันกว่าคนหากันให้คว้างหนึ่งพันอ่ะพี่ตีไว้หนึ่งพันนี่ Impact Drake Impact Break น่าจะ หนึ่งพัน อ่ะพี่ตีไว้ หนึ่งพัน ต่อไปนี่จ้าโกเลมล็อกลูกรักลองมานะจ๊ะตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบถ้าจะไม่ผิดนะสี่ร้อยเก้าสิบตัวนี้ตัวสุ่มตัวนี้ต้องสุ่มมาถึงจะได้พี่ตีเป็น หนึ่งพัน แล้วกันเพราะว่าเขาก็ขายกันแพงอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เออ เก้าพันสามร้อยแปดสิบ นะทุกคนแล้วมันมีนี่นี่มันมีอันนี้มาด้วยหน้ากากหน้ากาก Squid Game พี่ตีให้ห้าสิบบาทนอกจากหน้ากาก Squid Game ยังมีสนามแข่งอีกเก้าร้อยพี่ตีตามที่พี่เคยซื้อเก้าร้อยแม่เหล็กพร้อมสายอันเนี้ยพี่ซื้อมาพี่ตีไว้รวมๆสามร้อย หนึ่งหมื่นสอง แป๊บหนึ่งเก้า สามร้อยกว่าใช่ปะบวกกับห้าสิบบวกกับ สามร้อยบวกกับเก้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะทุกคนคุ้มนะเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยอ่ะคุ้มกับเงินที่ให้ไปนะเนี่ยและนี่แหละทุกคนเขาเรียกว่าการลงทุนที่ถูกต้องแต่ประเด็นหลักเลยเนี่ย คนที่จัดของต้องเป็นแฟนคลับเราชัวร์ๆเนี่ยเพราะมีสติกเกอร์ของพี่หลงเวอร์ชั่นสองด้วยแต่สติกเกอร์ตัวนี้ต้องเจอตัวจริงนะตัวถึงจะได้เนี่ยต้องเคยเจอพี่หลงเราแน่ๆเลยอะแล้วต้องเคยดูคลิปพี่หลงด้วยแน่เลยดูดิซื้อของเหมือนพี่หลงเป๊ะเลยอะที่ชูที่อะไรมีเหมือนกันหมดเลยนะเออไม่เป็นไรเนี่ยเอาไปขายได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยได้กำไรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะเพราะถือว่าแบบขายมาก็กำไรต้นทุนทุกอย่างเหมือนเดิมเผลอๆได้เยอะกว่าเดิมอีกอืมคุ้มมันข้องใจอะเขาต้องเคยเจอพี่หลงแล้วสิเพราะว่าตัวเนี้ยจะได้ก็ต่อเมื่อเจอหน้ากันจริงๆอ่ะ แป๊บนึงนะ สนาม ที่มีรอยผ่านการใช้งานมาแล้ว หน้ากากสควิดเกม สติกเกอร์ที่ต้องเจอตัวจริงแต่ถึงจะมีให้ แม่เหล็ก ดูดหาสมบัติพร้อมเชือกสีแดงสดทุกคน แป๊บแล้วถ้าสมมุติ ในนี้ มีถุงมือ สีฟ้าไม่พี่ว่าไม่จริง มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้แน่ๆที่จะมีถุงมือสีฟ้าสีน้ำเงินอะเอออยู่ในนี้ ชัดเจน ของพี่ <laughs> ทั้งหมดนี่มันของพี่นี่หว่าก็ว่าแล้วจำกล่องนี้ได้มันหักอันนึงคือ นี่มันของจันนี่โอ้ยใครเอามาเนี่ยโอ้ยไหนกล่องหลักหมื่นเนี่ยโอ้ยโดนแกล้งแล้ว เออแป๊บนึงมันต้องมีอะไรในกล่องนี้บ้างแหละโอ้โหชัดเลย ชัดเลยสติกเกอร์พี่หลงรุ่นเก่าอยู่นี่ เพื่อนพี่ส่งมาเนี่ย กล่องทั้งหมดเพื่อนพี่เป็นคนทำแน่เลย ของพี่เพื่อนพี่มันเอาตังค์ไปแล้วทุกคน เพื่อนพี่มันเอาตังค์ไปแล้ว ของที่ได้อะมีของใหม่ไม่กี่อันอะ ของใหม่อะของใหม่อะ โอ้ ทำกันได้ลงเออใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ต้องเมียหลงเองด้วยนะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวมารอดูกันส่วนคลิปนี้กลับบ้านไป ตาย